การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลในสังคม
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายบุญช่วยสายราม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายบุญช่วยสายราม ได้ร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการประเมินความต้องการจำเป็นของนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนกับท้องถิ่น นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดแนวทาง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การวัดประเมินผล การนิเทศกำกับติดตาม การใช้หลักสูตรและมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้มีการพัฒนาครูในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ การพัฒนาสื่อ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และได้มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อการเรียนรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทางระบบ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นขั้นพื้นฐาน มีการกำกับติดตาม การประเมินผลการใช้สื่อและเทคโนโลยี และมีการรายงานผล เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนา ตลอดจนมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยได้มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการวิจัยและพัฒนา เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้พื้นฐานอย่างยั่งยืนต่อไป ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายบุญช่วยสายราม ได้มุ่งบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการกระจายอำนาจการบริหารสถานศึกษาในงานสี่งาน ได้แก่ งานวิชาการ งานบริหาร งานบุคคล และงานบริหารทั่วไป เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการจัดทำโครงการ และกิจกรรมที่ส่งผลต่อกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยไม่ทิ้งผู้เรียนไว้ข้างหลัง แม้แต่ผู้เดียว ตามอุดมการณ์ของโรงเรียนที่ตกลงกันว่า พวกเราขอดูแลลูกหลานของทุกท่าน ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายบุญช่วยสายราม ได้มีกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งนี้ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ตลอดจนเครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกได้แก่ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ รูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยใช้ เอ ดี เค Deep Smart Care Model และรูปแบบแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านการบริหารการจัดการปฐมวัย จนสามารถนำไปสู่การเผยแพร่ และขยายผลเป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการบริหารจัดการที่มีความเป็นเลิศในทั้งระดับเขต ระดับจังหวัด และระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสี่ เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ทั้งนี้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาสถานศึกษาทั้งระบบ โดยมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียน และพัฒนาครู เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนต่อไป ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายบุญช่วยสายราม ได้ร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยได้มีการจัดระบบการให้บริการสถานศึกษาให้เหมาะสม ทันสมัย และเพียงพอ ทั้งนี้โดยเน้นจุดบริการ Consult Service ให้มีจุดบริการร่วม หรือ One Stop Service เพื่อสร้างความพึงพอใจ ให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกระบบ และเกิดการพัฒนาระบบการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายอย่างยั่งยืนต่อไป ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายบุญช่วยสายราม ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ทั้งโดยระบบออนไลน์ ระบบออนไซต์ และได้พัฒนาบุคลากร โดยได้นำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ไปสู่การพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา และการศึกษาอื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบของการเป็นวิทยากร เป็นพี่เลี้ยง และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวิชาชีพ โดยการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในส่วนการพัฒนาคุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียน ทั้งนี้ได้มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผล การใช้นวัตกรรมและเครื่องมือ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดความสำเร็จร่วมกันต่อไป